สวัสดีครับ พบกับช่องชาวนาพาทำสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ วันนี้มาแกะกล่องรีวิวสินค้านะครับ สินค้านี้ก็คือตัวเลื่อยตัดกิ่งสูงนะครับ สั่งมาจากช่องทางออนไลน์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองแกะด้วยกันดู ผมจริงผมซื้อไว้เก็บไว้หลายวันแล้วครับ ไม่มีเวลาแกะสักทีครับ เดี๋ยวจะลองแกะให้ดูนะครับ ก็ส่งเร็วอยู่ค่อนข้างเร็วอยู่ครับ แต่ว่าพอดีช่วง ช่วงที่ผมสั่งนี้ก็คือดันติดช่วงหยุดยาวก็เลยมาช้านิดหนึ่งครับ แต่การจัดส่งเขาคงเร็วครับ ก็แพ็กเกจดูแพ็กเกจนะครับ แพ็กอย่างดีนะครับ ก็แพ็กจัดว่าใช้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวลองดูของข้างในว่าเอ๊ส่งของครบไหมนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเอาละครับเสร็จด้วยความรวดเร็วในการแกะนะครับ สังเกตดูสินค้าตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวเครื่องเลื่อยกิ่งสูงนะครับ จะเป็นโซ่ประมาณยาวประมาณ แปด นิ้วนะครับ ก็ใช้กับไฟแบตเตอรี่นะครับ ขนาด ยี่สิบ โวลต์นะครับ กำลังไฟของมันก็คือกำลังไฟของเขาก็คือ สามร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ รอบที่ทำงานก็ประมาณ สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็ความเร็วโซ่ก็คือ ห้า เมตร ห้าจุดห้า เมตร ห้าจุดห้า เมตรต่อนาทีนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ครับ ต่อวินาทีนะครับ ก็ ก็จัดว่าใช้ได้นะครับ ในกล่องนี้ครับ เขาที่เขาบอกนะครับ ในกล่องที่เขาบอกนี่จะมีที่แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ที่ชาร์จแบต แล้วก็สายสะพายนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับครับ เมื่อแกะกล่องข้างในนะครับ จะมีของประมาณนี้นะครับ ที่ซื้อมานี่เป็นแบบ ยี่สิบ โวลต์ เพราะว่าตัวเครื่องเนี้ยนะครับ สำหรับใช้ได้กับอีกหลายชนิดนะฮะ คือแบตตัวนี้ใช้ได้กับอีกหลายชนิดนะครับ ผมเลยซื้อมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสว่านนะครับ สว่านนี้เขาก็จะบอกรุ่นด้วยนะครับ แล้วก็จะมี ตัวบล็อกลมแล้วก็เลื่อยจิ๊กซอว์นะครับ ไอ้ส่วนตัวนี้ก็คือปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัว แต่ง แต่งกิ่งไม้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ก็ อันนี้เป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ อันนี้ตัวเลื่อยโซ่เองนะครับ อันนี้เป็นตัวแต่ง แต่งพุ่มไม้นะครับ คือสามารถเอามาเสียบใส่ตัวนี้ได้ นะครับ แล้วจะมีตัวตัวนี้ใส่นะครับ แต่ว่าพวกตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยครับใช้แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ใช้ได้หมด ได้มาก็คือหนึ่งตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็น้ำหนักดีทีเดียว ก็ส่งดีครับ ไม่ไม่แตกไม่หักอะไร นะครับ ก็ ดูแล้ว การส่งใช้ได้ครับ ก็ ไม่ไม่โยนสินค้า มาก แล้วก็อาจจะโยนแล้วครับ แต่ว่า ไม่เป็นไร อันนี้ใส่สะพายนะครับ ส่วนกล่องเนี้ย กล่องนี้มันจะมีอ๋อมันจะมีให้สองกล่องนะครับ กล่องนี้ก็คือแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ที่ให้มาคือ สองก้อนนะครับ แบตเตอรี่สองก้อนใช้กันยาวๆเลย เพราะแบตเตอรี่นี้ใช้อุปกรณ์อื่นๆของ iMac ได้นะครับ เพราะว่า iMac ก็ทำมาใช้ด้วยกันได้นะครับ แล้วก็ไอตัว นี้ก็คือแท่นชาร์จนะครับ สำหรับชาร์จไฟ ส่วนกล่องนี้นะครับ ก็จะมี บาโซ่ครับ บาโซ่เป็นขนาดแปดนิ้วนะครับ บาโซ่เป็นขนาดแปดนิ้ว แล้วก็มีตัวสวมให้ด้วยนะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นหัว สำหรับต่อบาโซ่นะครับ ครับ หัวสำหรับต่อบาโซ่ มันจะเป็น ตัวเฟืองข้างในนะครับ แล้วก็จะสวม เข้ากับตรงนี้นะครับ เนี่ย จะสวมเข้ากัน กับตรงนี้นะครับ และต่อมาก็จะเป็นโซ่ตัดนะครับ โซ่ตัด นี่จะเป็นโซ่ เลื่อยกิ่งสูงนะครับ ก็ที่ผมซื้อมาใช้ก็เอามาใช้ในสวนนะครับ แล้วก็ จะมาตัด กิ่งไม้หน้าบ้าน เครื่องนี้ก็เหมาะสำหรับใช้เลื่อยกิ่งสูงนะครับ กิ่งก็กิ่งสูงส่วนใหญ่ก็ไม่ใหญ่มากก็ประมาณแขนผมเนี่ยประมาณ กิ่งประมาณสัก สองเส้นผ่าศูนย์กลางสองนิ้วสามนิ้ว หรืออาจไปถึงสี่นิ้วเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็ สี่นิ้วก็ ก็ยังตัดได้นะผมว่านะ ก็เดี๋ยวผมจะลอง ตัดให้ดู ก็ เดี๋ยวต่อไปผมจะประกอบประกอบให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างบอกวิธีใส่โซ่แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นคลายตัวนี้นะครับ ตัวตั้งโซ่นะครับ คลายออกนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่หลุดนะครับ ตัวนี้มันจะมีตัว แหวนล็อกอยู่ไอตัวแหวนล็อกอยู่นะครับ มันจะไม่หลุดออกจากกันนะครับ ใช้สำหรับตั้งโซ่นะครับ ก็ อันนี้จะเป็นสเตอร์ของ สเตอร์ของเลื่อยโซ่นะครับ ก่อนอื่นเราก็ใส่โซ่ก่อนนะครับ โซ่นี้มันจะมี สัญลักษณ์บอกนะครับว่าใส่ยังไงนะครับ สัญลักษณ์ข้างล่างนี้นะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกครับ จะมีบอกทั้งสองข้างเลย เนี่ยสัญลักษณ์อย่างเงี้ยก็ ใส่ก็ไม่น่าจะผิดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใส่โซ่ก่อนแล้วกันนะครับ สัญลักษณ์นะครับ อันนี้ ตัวเขี้ยวจะอยู่นี้นะครับ ใส่ตามสัญลักษณ์ก็ไม่น่าจะใส่ยากนะฮะ อันนี้เราตึงให้มันพอดีก่อนนะครับ ก็ให้มันตึงไปก่อน แล้วก็ใส่ครอบไปนะครับ ก็ หมุนตัวนี้เข้าไปนะครับ หมุนแป้นสีดำนะครับเข้าไป ถ้าเราจะคลายนะครับ เราก็คลายตัวที่นี้นะครับ ถ้าจะคลายให้มันหย่อนนะครับ เราคลายตัวนี้ เราคลายตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วคลายตัวสีส้มนะครับนิดนึง มันจะหย่อนนิดนึงครับ ถ้ามันหย่อนเกินไปก็ เอา หมุนตัวสีส้มไปทางขวานะครับ เนี่ยมันจะตึงนิดนึงครับ ก็เดี๋ยวผมคลายให้มันพอดี ก็มันจะหย่อนนิดนึงนะครับ ก็เวลาเลื่อนมันจะ พอดีนะครับ อันนี้ผมจะตึงหน่อย ตึงนิดนึง พอดีแล้วครับ ก็เราเราก็พอพอดีแล้วเราก็ปิดตัวนี้นะครับ บิดตัวนี้ เวลาเราจะตั้งเราก็คลายตัวนี้นะครับ แล้วก็หมุนตัวนี้ ตัวสีส้มนะครับ ก็นี้ ถ้าว่าล็อกโซ่ไว้นะครับ เรียบร้อยครับ วิธีใส่ ต่อมาก็จะเป็นการใส่ ใส่เฟืองตัวนี้นะครับ เข้ากับตัวหัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ปรับได้นะครับ กดที่ปุ่มตัวนี้นะครับ ปรับได้นะครับ จะเป็นล็อกของมันนะครับ ปรับได้ แล้วก็กดก็เลื่อนได้นะครับ วิธีใส่นะครับ กดปุ่มสีดำตัวนี้ด้วยนะครับ ก็จะมีแง่งของมัน ใส่ตรงแง่งนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ใส่ง่ายมากเลย แล้วก็ ก็ปรับหัวได้นะครับ หัวนี้ได้ อันนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ครับ ก็ยาวอยู่นะครับ ตัวนี้เออนี้นี่ดีเลยครับ อันนี้ตัวนี้เป็นแป๊บเหลี่ยมนะครับ เป็นแบบเหลี่ยม มันจะ เวลาตัดมันจะไม่ไม่ไม่หมุน ไม่หมุนตามนะครับ มันจะล็อกล็อกได้ดีครับ สำหรับตัวงานตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับว่า ความยาวมันยาวประมาณเท่าไหร่ ถ้าเราตัด ถ้าเรายืดสุดวัดให้ดูนะครับ เวลา ตอนเครื่อง ยัง ยังไม่ยืดนะครับ จะยาวประมาณเท่าไหร่ จากสุดปลาย ปลายบาร์เลื่อยนะครับ ก็ยาวประมาณ เมตรเจ็ด เจ็ดสิบนะครับ เมตรเจ็ดสิบ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้า ยืดนะครับ เดี๋ยวเราจะลองยืดดู ถ้าเรายืดดูนะครับ เราก็ จะยาว เพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ ก็ประมาณ สองเมตร นะครับ สองเมตรสี่สิบนะครับ ในคู่มือเขาบอกว่า ยาวได้ถึง สองเมตรห้าสิบนะครับ ประมาณนี้ฮะ ก็ถ้าวัดดีๆก็ ตรงตามสเปคนะครับ ที่ สองเมตรห้าสิบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตอน หดก็ประมาณเมตรเจ็ดสิบ นะครับ พอยืดก็ประมาณ สองเมตร ประมาณ สองเมตรห้าสิบนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ก็ถ้าเรา ยื่นไปมันก็ อันนี้น้ำหนักก็ ถือว่า เอ่อพอดี ยกได้นะครับ ก็ไม่หนักมากนะครับ เวลาใช้งานนะครับ ก็ถ้าใครก็ จะใช้งานแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมปลดก่อน มันเกะกะนิดนึง อันนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับ ถ้าใช้งานก็ใช้แบบนี้นะครับ ก็สะพาย สะพายแบบนี้นะครับก็เวลาถือก็อย่างนี้เพราะมันจะช่วย ยั้งน้ำหนักไว้ได้นะครับมันก็ ถือว่าไม่หนักมากนะครับ แบตนี้ก็ควรชาร์จประมาณ แบตที่ให้มาก็สองก้อนนะครับควรชาร์จประมาณ แปดชั่วโมงนะครับ ก่อนใช้นะครับ ก็จะเป็นมันจะเป็นร่องของมันเลยนะครับใส่อย่างนี้นะครับ แบตมันใส่อย่างนี้นะครับ มันจะเป็นล็อกของมันเลยนะครับเวลาถอดก็ กดปุ่มสีดำนะครับแล้วก็ดึงออก นะครับเวลาใส่ก็ ไม่ต้องกดปุ่มครับดันเข้าไปเลยครับมันจะล็อกเอง นะครับดูว่าใช้งานได้ไหมครับ ก็ ก็ ก็มันจะมีปุ่ม safety นะครับกด ก็ อย่างนี้ครับ นะครับ ก็ปุ่ม safety มันก็ จะต้องกดไว้ตลอดนะครับ พอปล่อย safety มันจะล็อกนะครับ ตอนแรกก็ พอปล่อย safety ก็จะล็อกนะครับ ก็ ค่อนข้างใช้งานน่าจะใช้ได้นะครับไอ้ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวรูนี้นะครับ เป็นสำหรับใส่น้ำมันหล่อลื่นนะครับ น้ำมันหล่อลื่นนี่ก็ควรจะใช้เป็นเบอร์สี่สิบนะครับ ควรเป็นน้ำมันใหม่นะครับไม่ควรใช้ เป็น น้ำมันเครื่องเก่านะครับเพราะว่าจะทำให้อุดตันนะครับท้ายการชาร์จแบตนะครับ ก็เขามี แบตสำรองมาให้นะครับไอตัวที่ชาร์จแบตมาให้นะครับ เขามีที่ชาร์จแบตมาให้ก็ วิธีใส่นะครับอย่างนี้นะครับ จะมีเขี้ยวสองเขี้ยวนะครับ ตัวนี้ ก็คว่ำแล้วก็ดันเข้านะครับ อันนี้ก็ถือว่าชาร์จแล้วครับ แล้วก็ ดึงออก ครับ พอชาร์จปุ๊บสถานะไฟนะครับ มันจะมีไฟ สีเขียวกับ เขียวกับแดงนะครับ ถ้ายังชาร์จไม่เสร็จมันจะขึ้น สีแดงนะฮะ ถ้าชาร์จเสร็จแล้วมันจะขึ้นสีเขียว นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองตัดให้ดูนะครับสำหรับเครื่องเลื่อยกิ่งสูงของ iMac นะครับ ว่าจะใช้งานเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวติดตามต่อไปเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการสาธิตเครื่องเลื่อยกิ่งสูง iMac ของเรานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะวัดให้ดูนะครับว่า ตัดขนาดเท่าไหร่นะครับ คือเบาแรงเลยครับ ใช้เวลาไม่นานในการตัด อันนี้ตัดได้ประมาณเก้าเซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ ดูเป็นนิ้วนะครับว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของไม้ที่เราตัด ไปแล้วนะประมาณเท่าไหร่ อันนี้ สามถึงสี่ นิ้วนะครับ คือถ้า ไม้ใหญ่กว่านี้น่าจะตัดได้นะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วก็น่าจะตัดได้ เพราะว่า ตัวเลื่อยโซ่เองที่ยาวประมาณ แปด นิ้วนะครับ คง น่าจะตัดได้อยู่นะครับ เพราะตัดก็ไม่ยากอะไรครับสำหรับ กิ่งมะม่วงนะครับ อันนี้เป็นผลงานที่เราตัดไปนะครับ เดี๋ยวจะวัดให้ดูอีกกิ่งหนึ่งนะครับ กิ่งนี้ก็ วัดได้ประมาณ สาม นิ้วนะครับ ก็ตัดได้ดีทีเดียวครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ เครื่องเลื่อยกิ่งสูง iMac ที่ผมซื้อมาใช้นะครับ ผมจะแปะ ลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิป แล้วก็ช่องคอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง ชาวนาพาทำสวนของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ โอ้ อะไรเนี่ย แม่อัดอยู่